แอนดริวโพสต์ชัดเจนหลังคบพลอยปีกว่า แอนดริวนะครับออกมาโพสต์ชัดเจนแล้วหลังข่าวว่าคบพลอยปีกว่า เพื่อนๆครับก่อนจะฟังข่าวคุณแอนดริวแล้วก็คุณพลอยเนี่ยช่วยกดไลค์ให้กำลังใจในการนำเสนอด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วก็มาฟังกันเลย ก็ทำเอาแฟนคลับนะครับดีใจกันหนักมากเลยหลังมีข่าวเมาส์หลุดออกมาว่าพระเอกหนุ่มตีดอย่างแอนดริว เกรสันกำลังปลูกต้นรักกับนางเอกสาวพลอยเฌอมาลย์อยู่แล้วก็เริ่มความสัมพันธ์กันได้ปีกว่าแล้วงานนี้นะครับแฟนๆก็แห่เชียร์กันสนั่นเลยค่ะ แล้วก็ภาวนาให้ข่าวลือเนี่ยเป็นเรื่องจริงล่าสุดนะครับหนุ่มแอนดริวก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวโดยการโพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมพร้อมกับแคปชั่นถามประมาณว่า ผมเหรอ คุณกำลังพูดถึงผมเหรอ ทำเอาแฟนคลับนะครับเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่าใช่ค่ะทุกคนกำลังพูดถึงพี่แอนดริวอยู่และโพสต์นี้นะครับสาวพลอยก็เข้ามากดไลค์ด้วยโอ้ย รู้ตัวว่าคนกำลังพูดถึงแบบนี้ก็เข้ามาเฉลยเถอะค่ะว่าจริงไหมแฟนคลับลุ้นจะแย่อยู่แล้วมาดูรูปกันครับ นี่ก็เป็นรูปที่คุณแอนดริวนะครับได้โพสต์ แล้วก็มีคุณพลอยนะครับได้เข้ามากดไลค์ครับ ดูแฟนคลับพูดสิเห็นไหมหูยโพสต์ปุ๊บน้องเชอไลค์ปั๊บคงจริงสินะเพียงขอให้ได้ขอให้โดนคลิคลิเนี่ย แฟนคลับตัวยงนะเราเนี่ย ขอให้ข่าวคือความจริงเนี่ยข่าวลือหรือว่าเรื่องจริงคะติ่งลุ้นกันจะแย่อยู่แล้วมีแต่หัวใจอ่ะเพื่อนๆดูดิอุ๊ย ฝรั่งก็มาเพื่อนๆ เฮ้ย FC จากต่างประเทศก็มา เนี่ยเห็นไหม เข้มมาเชียวเขินเหรอคะนี่ หัวใจหัวใจ ขอให้คือความจริงออกมาแอนอกรับแมนๆเลยว่าถ้าเรื่องจริงลุ้นๆเราเชียร์ชอบทั้งคู่เห็นไหมฮะ ฮ่าฮ่าฮ่าแฟนมากดไลค์ แม่นจ้า ติ่งก็ดีใจแล้ว ชอบพลอยมากขอให้เป็นจริงคุณเป็นคนดีมากคุณแอนดริว นี่เป็นยังไงกันบ้างกับเพื่อนๆ นี่ หนุ่มสายตีดหนุ่มสายตีด อ่ะนั่นนะครับเราลองมาดูรูปภาพในคุณ แอนดริวหน่อยไหมว่าจริงไหม ของจริงครับของจริง ของจริงแต่ว่าของผมไม่ได้ไปกดไลค์คุณเชอปางนะครับก็เลยยังไม่เห็นเนาะเราไปดูคอมเมนต์ดูไหม เนี่ยเชียร์ค่ะเป็นแฟนกันเด้อค่ะชอบทั้งสองคนเลยเอ้ยเนี่ย วันนี้ได้ยินข่าวดีขอให้เป็นเรื่องจริงนะ ดินกับลันโอ้ยมีคนทำเป็นแบบเป็นชื่อแบบเนี้ยเฮ้ยจิ้นน่ะ เนี่ยเป็นชื่อสั้นๆเอาหายไปไหนแล้ว เอ้ยมันเยอะอ่ะหายไปไหนไม่รู้แล้วน่ะแต่หัวใจเยอะอ่ะเพื่อนๆดูดิ เฮ้ยผมเขินน่ะ อ่ะเอาเลยครับยังไงก็เพื่อนๆก็ตามไปดูที่ลิงก์นี้ก็ได้นะครับเนี่ยฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใน IG นะครับผม แล้วก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ